การตี ไอศครีม เกลือน้ำตาลตีมัน ถ้าใช้เครื่องตีนี่จะนาน หลายนาทีกว่า ถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะเร็วกว่า ใช้มือหมุนอย่างเงี้ย เพื่อให้ ตีมันกับน้ำตาลมันแตกตัว ทำอย่างนี้ประมาณไม่ถึง1 นาทีก็เสร็จแต่ถ้าใช้เครื่องก็ประมาณ 5-6 นาที จะได้เป็นสภาพเหมือนเมื่อกี้ กดลงไป ตามด้วยน้ำมะพร้าวน้ำหอม เกือบลิตร ตีไปก่อน ส่วนกะทิเราต้องแช่ตู้เย็นไว้ ไม่งั้นมันจะเสียเร็ว ไอศครีมนี้เต็มตู้เลย จัดไปใส่ตอนปีใหม่ ใกล้จะเต็มแล้ว อันนี้คือกะทิ กะทิตลาดจะอยู่ในถุง ส่วนตัวนี้จะเป็นกะทิน้ำหอมแต่ต้องใช้เครื่องสกัดเย็นสกัด จะข้นมาก สกัดยาก นี่ก็หัวกะทิ กะทินี้เป็นลิตรเลย ใส่เยอะไม่ได้พวกของเหลว ไม่งั้นไอศครีมก็จะกลายเป็นพวกเกล็ดน้ำแข็ง แต่ว่าตัวนี้จะดีหน่อยเพราะเราไม่ส่วนผสมน้ำน้อยมาก เวลาเราไปบ่มไอศครีมไว้20ติดลบ20องศาพอเราออกมามันจะไม่ค่อยมีเกล็ดน้ำแข็งเยอะเหมือน ไอศครีมตัวอื่นที่ใช้น้ำ ไปผสม เนื้อมะพร้าวน้ำหอมอ่อน ปั่น3 วิ ไอศครีมมะพร้าวน้ำหอมกะทิสดนะครับ ชิมไม่ไหวแล้ว จะให้ผอมได้ยังไงทำแต่ขนม ทำแต่ของหวาน อยู่กับอาหารอยู่กับขนม ต้องเทสตลอด น้ำหนักก็ไม่ลงสักทีหนึ่ง กะทิเราก็จะใช้ เนื้อมะพร้าวอ่อน เนื้อมะพร้าวน้ำหอมนะครับมาปั่น ปั่นให้ละเอียดเสร็จแล้วเราก็มาสกัดเย็นให้ได้เป็นกะทิ มะพร้าวน้ำหอม แล้วเราก็ไปซื้อกะทิตลาดเป็นกะทิมาจากใต้เพื่อเอาความมัน ตัวเขียวทำไส้ขนมไข่หงส์6 กิโล อันนี้ไส้เผือก โลกว่า ไอศครีมก็ยังไม่เสร็จ น่าจะ3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ชิมไม่ไหวแล้ว หลายสิบกระปุกแล้ว